สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลแม่หมอขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกการกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอมากๆในการที่จะขยันทำคลิปลงให้เพื่อนๆรับชมกันในทุกๆวันนะคะ แม่หมอขอแจ้งนิดนึง ตอนนี้แม่หมอเปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะ หากใครสนใจนะคะ ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description คลิปคลิปนี้นะจ๊ะ อ้าววันนี้เป็นการดูดวงสำหรับผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ใครเกิดธาตุน้ำบ้าง วันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ แม่หมอใส่รายละเอียดไว้ให้แล้วนะ ว่าแต่ละราศีคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ ผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะสำหรับการทำนายในวันนี้เนี่ย วันที่แม่หมอปล่อยคลิปไป พลังงานของคำทำนายทั้งหมดในวันนี้จะมีพลังงานประมาณหนึ่งเดือน หรือจนกว่าแม่หมอจะทำคลิป ดวงของความรักคนที่เกิดธาตุน้ำ อี พี ต่อไปนะ ก็ประมาณหนึ่งเดือนแหละ แม่หมอจะทำเดือนละครั้งนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะ เรามาดูกันว่าความรักของผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะคะ จะมีอะไรโดดเด่น มีอะไรที่ไพ่อยากบอก มีอะไรที่ไพ่อยากเตือน หรือมีอะไรที่คุณควรรู้บ้างนะ ใน สามสิบ วันข้างหน้านี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ค่ะ ไพ่ทั้งหมด สิบห้า ใบนะคะ ของผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant Three of Cups The Devil The Hermit Eight of Pentacles Nine of Swords Two of Cups Nine of Cups Two of Swords Four of Swords Confidence Accept Compliment New Love Honeymoon แล้วก็ไพ่สรุปนะคะใบนี้นะ Trust โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวหรืออยากจะบอกอะไรนะคะ กับผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ เรื่องราวความรักพลังงานความรักที่จะเกิดขึ้นหลังจากวันที่แม่หมอลงคลิปวันนี้นะ ไปอีกหนึ่งเดือน หรือจนกว่าแม่หมอจะทำคลิปของความรักผู้ที่เกิดธาตุน้ำใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะ พลังงานในการทำนายครั้งนี้ก็จะสิ้นสุดลง แม่หมอมองเห็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เกิดขึ้น แม่หมอขอทำนายเป็นสองกรณีนะ กรณีแรกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้นะ คุณกับเขาเนี่ย เนี่ยมันมีความต่างคนต่างอยู่นะ มีไพ่ทั้ง The Hierophant แล้วก็ The Hermit ขึ้นมาเลยอะ ไพ่ Hierophant คือไพ่สังฆราชนะ ไพ่พระ แล้วก็ The Hermit คือไพ่ฤาษี ต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเอง ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่ติดต่อสื่อสาร ไม่พูดคุย ไม่บอกอะไรกันทั้งนั้นน่ะ ปล่อยให้ต่างคนต่างฝ่าย คิดกันไปอะว่าอีกคนหนึ่งคิดยังไง รู้สึกยังไง ได้แต่อยู่ในมุมของตัวเองนะ คิดเนี่ยอยู่ในมุมแต่ก็คิด คิดไปเอง คิดข้างเดียว คิดว่าเขาแบบนั้น เขาคิดแบบนี้ เอาเขาก็คิดว่าเราเป็นแบบนั้น เราเป็นแบบนี้นะ แต่ไม่ ไม่พูดไม่คุยกันนะ สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นิ่งเฉย ต่างคนต่างอยู่นะจ๊ะ แล้วไพ่มาบอกว่า คุณเนี่ย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี้ย กรณีแรก คุณเป็นเพื่อนกันมานานละ รู้จักกันมานานมาก รู้จักกันมานานแบบที่คุณก็คิดว่า เอ๊ะ รู้สึกกับฉันเกินเพื่อนหรือเปล่านะ แต่ก็ ก็เห็นเขาก็มีมิตรไมตรีคุยกับคนผู้หญิงคนอื่นแบบนี้เหมือนกันนะ เออ ก็คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจเลยอ่ะ คุณเครียด คุณสับสนลังเลกับสิ่งที่เขาทำต่อคุณน่ะ นะ มันมีแต่ความไม่ชัดเจนนะ คุณไม่รู้เลย คุณดูเขาไม่ออกเลยนะ กับกรณีที่สอง ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะ แม่หมอมองว่าเขามีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วนะ คุณก็รู้สึกอะว่า เออ เขาชอบเรานะ เราไม่ได้คิดไปเองนะ เหมือนเขามีใจนะ แต่ว่าความสัมพันธ์นะก็ยังเป็นไปไม่ได้ไง ทุกสถานการณ์ตอนนี้มันเกิดขึ้นว่าคุณยังไม่ชัดเจน ไม่สามารถชัดเจนความสัมพันธ์ได้ อาจจะเป็นในสองกรณีที่แม่หมอบอก เขานิ่งเฉย เขาไม่เคยบอกความในใจกับ เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะ แต่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้นะจ๊ะ คนคนนี้นะ เขาจะรู้ใจตัวเองและ ใครที่เป็นความรู้สึกที่เขามีพันธนาการในจิตใจที่เขาลบจากสมองไม่ได้ที่เขามีความรู้สึกผูกพัน อยากให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนเดือนหน้าต่อไปนะ คนคนนี้เขาจะพร้อมและที่จะเข้ามาอธิบายความไม่ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในอดีตกับคุณนะ ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นแค่เพื่อนน่ะ ไม่ได้มีอะไรสำคัญน่ะ เขาพร้อมแล้วนะ ไพ่แปดเหรียญเขาจะมาบอกคุณให้แน่ชัดละว่าจริงๆแล้วอะรู้สึกมากกว่าเพื่อนนะ ตัดสินใจคิดอยู่ดูอยู่ตลอดนั่นแหละ หรือถ้ากรณีที่เขามีแฟนอยู่แล้วอะ อืม เขาอาจจะเกิดปัญหาหรือเรื่องราวอะไรทำให้เป็นจังหวะพอดีที่เขาจะบอกเลิกกับแฟนเขาแล้วเขาก็จะโสดอีกครั้งอะนะ เขาพร้อมแล้ววันนี้เขามีอิสรภาพเขาโสดแล้ว เขาจะมามุ่งหน้าความสัมพันธ์แล้วมาบอกความจริงกับคุณนะ จากที่คุณนะไม่เคยชัดเจนในความรู้สึกของเขาเลย เขาจะบอกคุณนะว่าเขารู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อนนะ เขาชอบคุณเขารักคุณนะคะ ความสับสนลังเลใจความเครียดวิตกกังวลของคุณในอดีตอะนะ ยามหลับก็คิด ยามตื่นก็ปวดหัวเครียดคิดมากเนี่ยนะ ความรู้สึกที่เหมือนดาบที่ ปักคุณอะนะทั้งยามหลับยามตื่นอะในความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ของคนคนนี้มันจะจบสิ้นลงแล้วนะ คนคนนี้เขาจะเข้ามานะคะ ชัดเจนกับคุณมาบอกคุณนะว่าเขารักคุณนะเขาจะมามอบถ้วยแห่งความรักให้คุณเนี่ยคุณเห็นไหมแล้วมาแบบชัดเจนเลยนะขี่ไม้กวาดมาเลยนะเป็นเหมือนพ่อมดเลยนะเห็นไหมความรักความรักกำลังแบบลอยล่องเต็มไปหมดอ่ะเขาเก็บความรักเก็บความรู้สึกนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะทนต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะที่จะให้ความรู้สึกหรือสถานภาพนะตกอยู่ในคนไม่ชัดเจนความไม่ชัดเจนนะเขาจะมายื่นถ้วยเนี่ยแห่งความรักคุณเห็นไหมหัวใจลอยออกมาจากถ้วยเต็มเลยนะเขาจะมาบอกคุณแล้วว่าเขารักคุณชัดเจนกับคุณอยากมีการคบหาความสัมพันธ์ก้าวไปข้างหน้าร่วมกันนะคะ แล้วการเปิดใจเปิดตัวครั้งนี้นะ จะเป็นความรักที่สุขสมหวังหอมหวานมากนะไพ่สองใบนี้หมายถึงอะไรไพ่สองถ้วยนะหมายถึงความรักที่มั่นคงมากอบอุ่นจิตใจมีความสุขหอมหวานนะเนี่ยคุณดูสิ เอ่อมีการชนแก้วกันอยู่ริมทะเลไม่พอนะจ๊ะแมวก็ยังเป็นคู่รักกันอีกนะโอ้มีแต่ความสุขหอมหวานเลยนะไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ย Three of Cups คือการเฉลิมฉลองนะการได้ปลดปล่อยจากความทุกข์ที่นานนานเงียบมานานนะเออคุณได้คุณได้มีการปรับความเข้าใจแล้วคุณจะได้แบบไปท่องเที่ยวเฉลิมฉลองเนี่ยไปดินเนอร์นะหรืออาจจะไป ปาร์ตี้ไปงานอะไรที่แบบเป็นการปลดปล่อยอะความทุกข์เครียดที่ผ่านมานะ คุณจะเป็นความรักที่มีความสุขแล้วก็ชัดเจนอะหลังจากนาทีเนี้ยนะเขาจะชัดเจนกับคุณอย่างมากนะจะมีความรู้สึกที่รักคุณชัดเจนแล้วก็ให้ความสุขสนุกสนานอะจากที่แม่หมอมองว่าคุณน่ะมีความสัมพันธ์แบบเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วก็เข้ากันได้ดีอยู่แล้วอะก่อนเนี้ยนะถึงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต่คุณก็มีสถานภาพการคบหาที่รู้จักกันสถานภาพที่ดีอะอืมต่อกันอยู่แล้วพอเป็นแฟนกันที่เนี้ยมันก็เหมือนกับมีความเข้ากันได้มากอะนะไพ่มาบอกนะไพ่มาบอกอะไรคะไพ่มาบอกว่า confidence ค่ะ ให้คุณจงมั่นใจเถอะตอนนี้ถึงแม้ว่าเหมือนกับมืดแปดด้านนะคุณมองอะไรไม่ออกนะคุณคิดว่าเขาไม่ชัดเจนคิดว่าเขาใจนึงก็คิดว่าชอบใจนึงก็คิดว่าไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย confidence จงมั่นใจเถิดนะว่าคนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณจริงๆนะคุณไม่ได้คิดไปเอง แล้วไพ่ก็มาบอกว่า accept compliment นะคะไพ่ใบนี้ก็คือว่าถ้าเขามาบอกคุณนะว่าเขารักคุณก็ชอบคุณคุณมีเสน่ห์เขามากอะ่ะ เอออย่าอย่าลังเลสงสัยนะให้เชื่อให้เชื่อเขานะให้ยอมรับ ให้ยอมรับคำพูดเขาอ่ะให้ยอมรับการที่เขาบอกรักครั้งนี้หรือว่าชื่นชมคุณในครั้งนี้ว่ามันเป็นจริงนะอย่าไปเคลือบแคลงสงสัยอะไรอีกเลยนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตก็เขาก็แค่ไม่พร้อมอ่ะเออวันนี้เขาเดินเข้ามาบอกคุณแล้วนะเขาไม่ยอมรับแล้วเขารักคุณนะแล้วเขาก็ชื่นชมคุณมากนะก็จงดีใจนะคะรับพลังงานบวกรับคำพูดบวกๆจากเขาไปอย่างเต็มใจและหมดความเคลือบแคลงสงสัยใดๆนะคะคุณจะมาเป็นความรักครั้งใหม่ที่ สุขสำเร็จหอมหวานเลยทีเดียวนะเนี่ยคุณจะได้เริ่มต้นคบหากันจากที่ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์กันมายาวนานหรือทำให้คุณครุ่นคิดอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอุปสรรคปัญหา แบบว่าปิดตาปิดใจดูเขาไม่ออกอ่ะมันจะหมดไปแล้วนะพลังงานแบบนั้นคุณจะได้รับความรักครั้งใหม่ที่สดชื่นหอมหวานไพ่ฮันนีมูนออกมาบอกว่าเนี่ยนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะไพ่ฮันนีมูนก็ออกมาบอกเนี่ยนะ Three of Cups ก็ออกมาบอกเดี๋ยวจะได้เดินทางท่องเที่ยวกันนะเอออาจจะไปต่างประเทศต่างจังหวัดหรือว่าต่างพื้นที่ไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันหาบรรยากาศสวยๆไปนอนดูดาวกันนะจ๊ะเออมีความสุขหอมหวานเลยแหละชีวิตคุณพลังงานความรักกับคนคนนี้นะจะเปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะเออพลังงานดีพลังงานสวยนะจ๊ะร้ายกลายเป็นดีนะทุกสิ่งทุกอย่างจะสุขสมปรารถนาเลยนะเนี่ย Two of Cups ก็ขึ้นมา Three of Cups ก็ขึ้นมา Honeymoon ก็ขึ้นมาโอ้ไพ่หอมหวานทีเดียวอ่ะเรามาดูไพ่สรุปใบนี้กันนะจ๊ะไพ่ใบนี้คืออะไรจ๊ะผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ไพ่ใบสรุปบอกว่า trust trust ก็คือความไว้วางใจนี่ไงไพ่ใบนี้ถึงออกมาบอกก่อนแล้วว่า ถ้าเขาชัดเจนน่ะก็โปรดไว้วางใจด้วยล่ะเลิกเคลือบแคลงสงสัยเลิกคิดมากเลิกคิดว่าเขามารักไม่จริงมาหลอกลวงมาแบบความนี้ความชัดเจนครั้งนี้จริงหรือเปล่าหลอกเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอย่าคิดแบบนั้นโปรดจงไว้ใจเขาในคำพูดของเขาที่เขาจะมาสารภาพรักต่อคุณโปรดจงไว้ใจต่อตัวเองนะว่าคุณก็รักเขาเหมือนกันเห็นไหมพอดูไพ่ใบนี้สิโอ้มีแต่หัวใจล้อมรอบเนี่ยเป็นความรักที่แบบ โอ้ยได้รักกันสักทีนะความไม่ชัดเจนใดๆมันหายไปแล้วนะความรักชัดเจนมากเลยเนี่ยความรักรุมรุมรอบคุณล้อมรอบคุณอยู่เนี่ยนะถึงเวลาแล้วที่ได้แสดงออกความรักได้แสดงออกความรู้สึกในหัวใจกันแล้วนะมันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะกับความรักของคุณทั้งสองโปรดจงเชื่อใจและไว้ใจกันและกันนะคะ เออไพ่ดีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะจ๊ะราศีมีนกรกฎพิจิกนะพลังงานความรักคุณในสามสิบวันต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นไปตามที่แม่หมอทำนายไปนะแม่หมอขออวยพรให้ผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะคะมีความสุขสำเร็จสมหวังในความรักแล้วก็ทุกๆเรื่องทุกๆสิ่งที่คุณคาดหวังปรารถนานะแม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆนะคะจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้ามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ